ที่ 1 มกราคม 2566 นะคะ วันที่ 1 วันนี้เราอยู่ที่ลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คืนนี้เราพักที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขณะนี้เรามันเป็นเวลา 18:15 นาทีนะคะ เราจะมารับประทานอาหาร ไกด์พาเรามารับประทานอาหารที่ริมแม่น้ำริมทะเลสาบนะคะ ก็จะเห็นเป็นร้านอาหารรอบทะเลสาบเลยนะคะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันที่ 1 มกราคม 2566 นะคะ เรามาเที่ยวที่ยุโรป ประเทศนี้เป็นประเทศที่ 2 ไม่รวมกับบรูไน เพราะบรูไนไม่ใช่ยุโรปเนาะนะคะ เราก็จะรอตอนนี้ไกด์นัด 18:15 นาที ยังไม่ถึงเวลา เพราะฉะนั้นร้านอาหารนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไปรับประทานนะคะ เรามาก่อนเวลา 15 นาที เราก็จะเก็บภาพไว้รอนะคะ เก็บภาพไว้รอนี่คณะที่ทัวร์กับเรานะคะ ร้านอาหาร เดี๋ยวไปดูนะคะ หน้าร้านเขาเป็นอะไร เขาบอกว่า พิซซ่า อ๋อ นึกว่าตำบักหุ่งพี่น้องนะคะ ร้านอาหารก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูพ่อกับลูกทำอะไรกัน ป้าป๋าหนาวไหมขณะนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ อุณหภูมิ 8 องศานะคะ ทะเลสาบอะไรคะเนี่ย ทะเลสาบน้ำใสมากนะคะ ค่ำคืนยามค่ำคืนของเมืองลูเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็จะประมาณนี้บรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีมากนะคะเราก็จะเห็นทะเลสาบอะไรนะคะ ทะเลสาบลูเซิร์นเหรอ เมืองลูเซิร์น <laughs> ทะเลสาบ
ตลกนะเนี่ยมันตลกนะ
ทะเลสาบโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกัน เดี๋ยวไกด์ก็จะปล่อยให้เราเดินกลับโรงแรมเองนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆตึกนะคะ ไปไกลก็ไม่ได้กลัวหลงเพื่อนนะคะ